บรรยากาศ ตลาดนัดตอนเช้าทุกวันอาทิตย์ บ้านหัวนา ตำบลหัวนา อำเภอเขมราฐครับ ป๊าด กุ้งกุ้งฝอยมาลอยน้ำตื้นหลายขนาดเลย
มากินเนาะ ก็ขายมึงนี่
เพิ่นขายถ้วยละ 20 บาท 3 ถ้วย 50 บาท
นี่มันคือที่โพดแท้มันโพดไว้แล้วมึง
กุ้งฝอย
มากินนี่
บรรยากาศคึกคักครับ ตลาด บรรยากาศตลาดนัดบ้านหัวนา มามื้อใดเที่ยวใดก็โอ้ย บรรยากาศดีขนาดครับ คนหลายหลาย คึกคักครับ
มันสุกล่ะ
บักมี่ บักตูม
ขายยังไงใหญ่
มะตูม
แม่นเห็นอยู่แดงจังว่าจื่อได้
จักบาทครับ
เศร้าเหรอ เศร้าบาท
20 บาท
จ้า 20 20
แม่นอยู่ เอาอันนี้อันหนึ่ง
เหมือนมันหน่อยๆ
เอาหมกบกก่อนจักถุง
ขายอยู่ที่ของมาขายอยู่ เอาเมื่อไป บ่เอา โอ้ย ไปถุงมา หวานเดียว
ผักหน้าอ่างหญ้าหลายอย่างหลายแนว โอ้ย
ใครอ่ะ
โอ้ ลิ้นจี่ป่า มะแงว ลิ้นจี่อีสาน
ไอ้ละวะ ตีผสมน่ะ โอ้ย
ของฝากของขาย อุ้ย แม่นอีหยังเนาะ กระโดดตอก
มันดับก็ดับมันบอกอะไร มาจากหวานนี่ ยังพักกระแยง
20 บาท หอยหยัง
หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้ ส้มปลาน้อย
เอาสามบาท เอาสามมือสอง บ่ แถม มาโลมาเด็กคนนี้ซื้อมีดสูงแม่มันโดน
ปลาบูก็มี เอาตัวนี้ ตัวนี้ล่ะ
ปลาบู
ไปลงกันแบบนี้ ปลาค่ะปลา
คึกคักครับ พี่น้องกำลังมาเลาะซื้อหาแนวกิน สวยมาก บรรยากาศก็คึกคัก ตลาดนัดบ้านหัวนาครับ
ไก่ตัวนี้มันดี บาทนะ แต่ไก่เศร้าไก่สิ บ้านเฮานี่ก็จะได้เกา จังว่าหน่วยมันดี แง่ว20 บาทเด้อบักแง่วหวานๆนั่น บักแง่วหวานๆน่ะมีอยู่รอเดียวนี่เด้ มองอื่นบ่มีหวานเด้
หึ
มีหวานแต่อยู่รอนี่ล่ะบักแง่วน่ะ
โอ้เพิ่นคือขายดีเนาะใส่ล้อสุกขายเลย
ครับ
โอ้ยมักลิ้นจี่บ้านเราตัวนี้
บักลิ้นจี่บ้านเฮานี่ล่ะบักแง่วพ่อใหญ่พาเอิ้นบักแง่วก็เลยว่าบักแง่วนำเพิ่น
มักแงว อ้าวมักแงว
ครับนี่ล่ะพัวละ20 บาท
อ้าวลิ้นจี่หรือบักแงววะอีหลีนี่
บักแง่วเด้บักแง่วเด้ครับ
บักแงวบ่ <chuckles>
บักแง่วบักแง่ว
มันคือลิ้นจี่เนาะ
ครับมันลูกไงมันลูกเนื้อมันห้ลาย
โอ ครับ
กินแซ่บกินอร่อย
มัดละ 20 บาทนำมะเขืออันนี้ก็มีนะครับ
มะเขือนี่ก็ถุงละ10 บาทเด้ครับมะเขือนี่ครับ
ถุงละ10 บาทบ๊าดถูกๆเลยครับ
มะบวบมันก็10 บาทเด้อบวบเด้อโอ๊
บักบวบก็มีบักบวบ10 บาทบักม่วงก็มีจ้ะนี่โอ้
กล่องนั่นก็20 บาทเด้น่ะโอ๊กล่องนั่น บักม่วงอุ้มนั่นก็ 20 บาท
ห้อยอ้อมอันนี้เลยตัวนี้ ป๊าดบักม่วงบักแงวบักอิหยังก่อนนี่
ครับครับ
บักบวบมีพร้อมเลยครับ
ของพื้นบ้านเฮา
ของพื้นบ้าน
ครับ
ป๊าดบรรยากาศการค้าการขาย
ผมเอาจะได้ได้นี่10
มัน
บาทได้มะเขือเนี่ย เอาหยิบเอาเทละคุณ หยิบเอาเบิ่งสิเอาใส่นั่นมันสิหลุดเนี่ยเด้
เออ
ขอบคุณเด้อขอบคุณ ขายไปแล้ว10
<chuckles>
บาทมะเขือนั่น
อืมบักเขือขายละ10 บาท
ขาย10 บาทมะเขือบ้านเฮานั่นบ่ขายเศร้าคือเขาดอก
เออ อืม
ซื้อมื้อหน้ามัน
ขายถูกๆแนวกินบ้านเรา
เนี่ยกินบ้านเฮาขายแจกพี่แจกน้อง
ขายให้คนบ้านเราขายถูกๆครับ บักลิ้นจี่บ้านเราก็ถุงละ 20 บาท
มันจะได้แนวไหนบักเงี้ยวหวานนี่หันเด้อ บักเงี้ยวหวานนี่บ่ได้ตัวกันเด้
เฮ้ย ไป
บักเงี้ยวหวานเด้
เลาะ เลาะไปตอนนี้ เออ
เอาจะได้แนวไหนเบิ่งเอาเด้อบักเงี้ยวปลาบักเงี้ยวหวานบักเงี้ยวปลาบ้านเฮานั่น
โอ้ของเนาะ ของ
นวล
ของน้อยหน่วยละ 50 จ้า 50 80
นวลหนานวลหลายเด้อ
หน่วยละ 50 80
100 แต่ที่ละเงินนั่นให้แล้ว
คันสันมึงเอาอันนั้นใส่ก็ได้6 คูณ 14นั่นก็ได้ตัว มันว่ากันกำเดียวเนาะ เออของกำเดียวเออนั่นแล้ว ใส่ลองเบิ่ง ได้อยู่ นั่นมันก็ได้หั่นตัวนั่นแล้ว ที่เอาถุงใหญ่ล่ะ
ไปปลูกได้อยู่บ่นี่
บ่ได้ค่ะเพราะว่ามันบ่ได้
บ่ได้ค่ะ
โอ้โฮ
เอาต้นหากมันมานะ
บ่ได้เอาเหงามันมา
โอ้ยเลาะหาบ่มีบัดมาเห็นมีเพิ่นไปปลูกบ่ได้
พ่อสิเอาบ่คันมีหาก
ไอ้เอ็นบ่เป็นหยัง
บ่
บ่อึดอาทิตย์หน้าละมาเอานี่แล้วนี่
อยู่ไส ผมมา
ของเขาแปลงบักน้อย
บ่อยู่ไสคือ
นี่ล่ะน้ำอีน้องนี่
อยู่บ้านนั่นโดนี่ล่ะพ่อบ่ได้ไกล
ดอนโด
ดอนโด
แม่น
โอ้เดี๋ยวมื้อใหม่ผมสิไปเลาะหาไปพ้อเพิ่นสิเอาอยู่พุ่นล่ะซั้น
ตัดออกแล้วยังเอามาปลูกเลยพ่อ
แหงเอามาปลูกเลยเขาตัดออกนี่
เอามาปลูกแม่นตัด
บ่
เออมาใส่มูลใส่ปุ๋ยเอาโลดแหงงาม
หัวมัน
แม่น
ไว้พักอันนี้
ตรงไหนก็ตัดออกหมดแล้ว
นี่เนาะโอ้
ถ้ารอไปกับพุ่นลาอยู่ทางใต้บ้านเด้อซอยเฮือนผู้ใหญ่บ้าน
บ้านดอนโด
เพื่อนผู้ใหญ่บ้าน
ซอยเฮือนผู้ใหญ่บ้าน
เออ โอ้ครับๆๆๆ
ไอ้เพิ่นสิเขียนอันปั๊มรถอันเพิ่นอันนั้นอยู่ดอกซ่อมรถพ่นสีรถนั่นเฮือนเพิ่น
อืมๆ ครับๆถ้ามีโอกาสเลาะไปครับผมก็เลาะไปเรื่อยๆเลาะบ้านไปอยู่
ถามบักใหญ่ เออ
ถาม
ป๊าด
กันรอบปลายทางรอบบ้านทางเขาวัด
ครับๆๆ
พอเห็นรอนซ่อนแต่ว่าก็บอกมันปาดออกมาขายในนาง
โอ้ยเนาะ อยากปลูกไว้หั้นนะแต่ว่าหาไสก็บ่มี
เบิดแนว
อืมครับ อันนี้ไข่มดแดง
บ่แม่นรุ่นผู้เฒ่าบ่มีไผปลูกเด้อผักแป้ว
อืม
ข่อยน่ะเคยปลูกมันดับ พอบ่ได้กู้ ดับบ่ล่ะ เขาแพ้ว่าพ่อก็ดับบ่ล่ะ
แม่นอิหยังนี่
บ่ได้กู้ก็บ่เป็นหยังเด้มึงตัด
ปลาน้อยอืม
ออกใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยใหม่ ก็บัดนี้มันขึ้นมาปาดทีมอีกใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอีก
มื้อนี้ตลาดอยากว่างๆตลาดอยากว่างเหรอ
หือ จั่งใด เพิ่นไปไสเบิดนี่
เพิ่นไปกรุงเทพ
โอ้
ไปเล่นนำลูกเพิ่นกรุงเทพบ่ทันมา
เออ มาซุเทื่อคือจั่งเต็มอยู่เนาะมื้อนี้เพิ่นบ่อยู่ ก็มีพอดีนอนขายก็ได้แหมกว้างกว่านี่ บักหอยเพิ่นก็กล่องละ20บาทเนาะ
ตัวนี้หอยหนองสาเฮาตัวนี้มาหอยเขื่อน
อ๋อ โอ้หอยนองสา อันนี้หอยเขื่อน
หอยเขื่อนน้ำเลิก
โอ้เขื่อนนั่นตั่วเขื่อนหยังเกาะ
เขื่อนดอนโด
โอ้เขื่อนดอนโด
สายนี้มีแต่เขื่อนดอนโด
โอ้ครับๆ
ยืน มองสั้นก็ติดชวนเห็นสวนกันเล่น
กุ้งฝอยมาลอยน้ำตื้น
มี ที่สกินกล้วย อุ่นนั่งป่วยสมบ้านน้องมันต่ำแสนเสียหากันนั้นไม่ทำไม่อยู่สู่ขึ้นมันบ่ถึงหวานเรื่องเรื่องที่เจ้า
บอกอีกแล้วอีกแล้ว
เอาไปน้อมันสิกอง
พ้อกันอีกแล้วว่าซั่น
บ่ได้เลี้ยงบ่ได้เลี้ยง
สิกอง
แหน่มื้อนี้คือแ
บ่ได้
เป็นน้อง
ยกสาขาบ่มื้อนี้คือยังเห็นอยู่พู้นมุมหนึ่ง
โต
แม่นบ่
แม่น
<laughs> กุ้งฝอยมาลอยน้ำตื้น
จริงหรอกนะคำพูดไม่จริงหรอกนะ
ถ้วยละ 10บาท 3ถ้วย 50คือเก่าครับ
ฉันสัญญาเห็นมาตั้งแสน ดวงอย่างเป็น ดวงอย่างเป็นแปรทำท่างอแงหลังเลยไปเพื่อ น้ำใจของคน เลยไปหน่อยไอ้น้องมันจังสิกอง เคยของยิงให้น้องต่างอย่างที่ของเขา
เอาแง่หวานๆน่ะ20 บาทเด้อ
<chuckles>
มึงแง่หวานๆน่ะ20 บาทเด้อ
มันหอนก็อดบ่ได้ หัวลมมันพออดได้ มันหอนคอยอดบ่ได้
เจ้ามากับไผมากับผม
โอ้มื้อนี้โอนอัวขนาดเลยจักเสียงหมอลำจักเสียงอั่น อิหยังอะ สวนกันอยู่ แต่จักสิเข้าในไมค์หรือบ่ ทางนี้ก็โฆษณาขายของ นะ
เครื่องในไก่ใส่ปี
มีไส้เผือกไส้มันม่วงมะพร้าวอ่อนไส้ถั่วไส้ไก่
ไก่มกเขียดจ้ะ 10 บาทเขียดหมูฟากบ้านเฮา
หมกเขียดหมกเครื่องในไก่
จ้า 10 บาทจ้า 10ซุแนวพ่อ เอาขี้เหล็กใส่หนังก็มี
10 บาท หมกละ10 บาทโอ้ขายถูกๆเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่คือสิบ่มีหมกปลาแนมเบิ่งอะ
บ่มีหมกปลาค่ะ
บ่มีเนาะบ่มี
ตัวข้างในมันยัง
รับลูกค้าทุกท่านนะครับที่นี่
ไก่
อือฮึ
อุปการะจุดสำคัญเรียกซื้อสินค้าตลาดนัดนะครับ
มะแงว
มาเบิ่งเอานะครับเรียกเอานะครับชั่วโมงนี้นะครับ
โอ้ยทุเรียนเนาะ
ฟังเพลงไปน้ำกับเรียกสินค้าไปพร้อมนะครับ หรือว่าจะได้ไฟฉายก็มีนะครับไฟฉายหัวโคมไฟอเนกประสงค์นะครับ หัวดอยหัวใหญ่แล้วแต่จะเรียกเอานะ
ตัวสดก็มีตัวเพิ่นคั่วมาแล้วก็มี คั่วมาแล้วก็20 บาท เนี่ยตัวสดนั่นเอามาขายอยู่บ่หรือจั่งใด
เอามาขายค่ะ
ขายจั่งใดนี่
3 ขีด 50พ่อ
โอ้ขายเป็นขีดคือกันเนาะ3 ขีด50 บาท โอ้จิ้งหรีด ตัวจิ้งหรีด สดๆเลยเอาไปคั่วเอง คันขี้คร้านคั่วก็เพิ่นนี่เลยนี่ๆๆๆคั่วแล้ว20 บาท
จ้า20 บาทค่ะนี่
คั่วแล้ว ซื้อแล้วกินเลยครับตัวนี้
ซื้อแล้วได้กินเลย
ไปหลายตลาดอยู่นี่ก็มี มาตลาดหัวนาก็เจอกันตัวนี้แต่ไป
เขมราฐค่ะ
เขมราฐก็มีเนาะบ้านโนนตูมก็อยู่หั้นก็มี
เขมราฐมีแต่ตัวขัวบ่ได้เอาตัวสดไปค่ะมันเป็นตลาดสวย
พ้ออยู่ไสก็อุดหนุนอยู่ล่ะครับ โอ้ครับ
ก็บ่เอาไป
บ่แม่นแต่แมงสะดิ้งจิ้งหรีดเด้อผักเพิ่นก็มีพู้น เห็ดละครก็มีครับโอ้บ่แม่นบ่แม่น <laughs> แนวอ้อยไฟ เดี๋ยวคนเบิ่งสิงงแนวอ้อยไฟขี้ยางอ้อยไฟเนาะ
มีนะครับหรือว่าจะได้นะครับเครื่อง
คือสิเปลี่ยนไวแถฟ้า
ทูบนะครับ เครื่องทูบตอน นะครับแต่เนี่ยที่เนี่ยครับพวกล่างไฟนะครับ
มื้อนี้มาบ่หลายเนาะมาบ่ครบทีม เพิ่นคาอิหยังบ่เห็นมา พวกยาย
มา ก็ขาดแล้วเพิ่นเมื่อแล้ว
โอ้ขายขาดแล้วขายดีเพิ่นก็เมือก่อน อืม ถั่วมัดละ20 บาท
จักเป็นแนวไหนคือกระโดด
นั่นนะครับ นั่นแหละ
ค้ากันมาเลย
แบบรวมนั่นล่ะ
เอาแบบไหนคะ ค้ากันเลย
ถุงละ20 บาทบ่
เลยเนาะ
ไข่หงส์
จ้า มองว่าเราได้หน่อยก็เมื่อยก็ไม่เห็นงานมาเลย เอาใหญ่สุดเนาะแม่เนาะ
ส้มปลาปลาส้ม
เอาน้ำ70พอจ้ะ
อืม
ว่าปะ แง่หน่อยได้อยู่หน้าเขาอยู่
ไปซื้อปลา เมื่อหุงกิน
เอา
บ่แล้ว
ปลาอิหยัง
ปลาสะทุ่งกับปลา
ปลา กระทง ปลาทงทง
เอ็มเมื่อปีกิน
อ้าว
50 บาทนี่
โอ้โฮ
ก็เอาแค่นี้ละ เมื่อ
ได้ปลาทงทงแล้วก็เมือบ่
บ่เมื่อก็รอด
เออ บ่เมือก็รออยู่นี่เมียเพิ่นว่าโอ้ยพู้นน่ะ ของโปรดของฝัง ผักนางอ่างหญ้าเอามา
นะครับเป็นเสียงจากหน่วยรถโคตรมา วันนี้เราได้นำสินค้าหลาย ๆ อย่างมาบริการท่าน ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจานก็10 บาท น้ำยาล้างห้องน้ำพานเงินพานทองก็10 บาท ถุงมือผ้ามือยางก็10 บาท ตลับกรองข้าวกะละมังใบเล็กกะละมังใบใหญ่ถาดกลมถาดแบนตะกร้ากลมตะกร้าเหลี่ยมก็10
อิหยัง
บาท แปรงล้างห้องน้ำก็10 บาท ขันเบอร์ 1ขันด้ามก็10 บาทกระจาดทอง
โอ้ย พริกถุงละ10 บาท โอ้หมากลำไยออกหลายเนาะ ปลาเอือบ ปลาเอือบปลาสด ร้านแม่ลอนปลาสด3,000โบก
เป็นผักหวานเป็นเสียบเป็นลำไยอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะเป็นปลาในโขง อ้าวว่า
สวัสดีครับ สัญญาหนุ่มอีสานใต้ครับ
สวัสดีครับผม
<chuckles>
รอเบิ่งปลาไปนอกโอ้หลายปลาผมนี่ตัวใหญ่ครับ
เออ ปลาเราจัดหนักเลย
ปลาอยู่ลูกค้าเพิ่นกำลังหลั่งไหล
ว่าแต่มาหัวหน้าจัดหนักขนาดเลยแม่น้อง
นี่หอนหมอลำให้ฟัง
จักเสียงอิหยังเนาะโอนอยู่ข้างหลัง เออ
อยู่โขง ท่านผู้ฟังก็ได้เสียงเพลง
ของป่าเนาะ ของป่า ปลาโขง ปลาสด ร้านแม่นอมปลาสดปลาโขงแม่นอม3,000โบก แม่นอมวัดโป่งเป้าล่ะครับ
น้ำท่วมอุบลก็จ้าเด้อ
บรรยากาศคึกคักร้านแม่นอม ว่าแต่วันอาทิตย์แล้วจัดหนักกว่านี้ปลาหลายขนาดเลยอาญาเลย
น้ำท่วมใหญ่เมืองอุบลเฮาพี่น้อง ผู้ใดอยากเป็นนักร้องหมอลำก็ติดต่อคุณตา ดีได้พี่น้องเขียนให้สอนให้บอกเรียนหากินได้
อันนี้ 50 เป็นเท่าไหร่คะตับมันนี่ ตับใบละ 20 ค่ะ อันนั้นเพิ่นสิเอาอยู่บ่ เอาแม่
ข้าวเดียว
แม่แป๊บนึง เดี๋ยว อันนี้ 35 ค่ะ
เนี่ย ได้แล้วบ่ โอ้ย ไวอยู่เนาะ <laughs> 35 บาท ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ด้วยเนาะค่ะ ขาใหม่เนี่ย
แผนกปิ้งอยู่ทางหลังนี่ครับ
เป็น 45
ขาย
บ่มีแจ่วแมงดา
ขายดีขนาดเลยครับ
อันนี้ 20 อันนี้ 25 ค่ะ อันนั้น 20
บรรยากาศคึกคัก สวยมาก คนก็แฮงมาหลายครับ ตลาดนัดบ้านหัวนา ตลาดใหญ่ครับ บ่แม่นตลาดน้อยๆ ตลาดใหญ่อยู่ บรรยากาศทางพุ้นก็ไปอีกกว้างเลย ทางพี้ก็หลาย คนก็หลาย ทุกนัดนะครับ ตลาดนัดบ้านหัวนาเนี่ยคนจะมาหลาย เป็นตลาดใหญ่